จัดไปเลยลูก ฟาบโอ้โห นู่นที่ โดนทุ่นระเบิดเหรอเพื่อน ว้า ซึบโอ้โหปาบลงมาบลายครับนี่ไง ว้าเอ๊ะข้างหลังเหมือนมีกระทิงไอตัวเมื่อกี้อยู่ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะเป็นการต้อนรับเข้าสู่ War Robots 11.4 Icarus Cyber Invasion อย่างเป็นทางการ เฮ้ยเรามาถึง 11.4 กันแล้วครับผมและพระเอกของเราในอัปเดตนี้ก็เยอะแยะเลย <laughs> เริ่มจากตัวนี้ก่อนครับผมเจ้าคาจิซึ่งเจ้าคาจิครับผมเลเวล1 Mark 3นะคือตันแล้วเลือดอยู่ที่ 300,000 ครับเฮ้ยซึ่งเลือดมันอะเยอะกว่าเจ้าลาเวเจอร์อีกนะอ๋อมันก็น่าจะอึดกว่าหรือเปล่าพอลงมาในเซิร์ฟจริงแบบนี้เนาะ speed พื้นฐานอยู่ที่ 55 ไมล์ต่อชั่วโมงครับผมแล้วก็ damage จากทุ่นระเบิดของมันเนี่ยอยู่ที่ 49,000 ครับเวลาเจ้าคาจิหายตัวใช่ไหมแล้วมันก็สามารถโยนทุ่นระเบิดไปได้แล้วพอยิ่งโยนยิ่งโยนออกไปมันก็ยิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆครับแล้วศัตรูที่โดนและศัตรูที่เข้ามาในรัศมีของทุ่นระเบิด200 เมตรครับผมก็จะถูกเจ้าทุ่นระเบิดลอยเข้าไปโดนตัวเอง แล้วคนที่โดนครับผมก็จะได้ death mark แล้วก็ slow down ไปด้วยซึ่งมันมีตัว limited มาด้วยนะจ๊ะแหม นีออนคาจิครับผมสุดเกิน และในคลิปนี้ครับผม เจ้านีออนคาจิเนี่ยผมมีมาแจกให้เพื่อนๆ80 รางวัล สุดยอด 80 รางวัลกับเจ้านีออนคาจิตัวนี้ครับผมและกติกาในการลุ้นรับเจ้านีออนคาจิตัวนี้ก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมเพียงเพื่อนๆพิมพ์ DMBL เว้นวรรคครับผมตามด้วย ID และก็แพลตฟอร์มเพียงเท่านี้ครับผมเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับนีออนคาจิจำนวน 80 รางวัลแล้ว มากมายก่ายกองเหลือเกินตัว limited ด้วยนะจ๊ะนี่และความสามารถของเจ้านีออนคาจิที่ไม่เหมือนตัวธรรมดาอยู่นิดนึง นั่นก็คือเพิ่ม speed ขึ้นมาให้3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็โอเคแหละเฮ้ยแต่ว่าเท่ไง <laughs> ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับผมยกเว้น speed นะเนาะ และพระเอกคนหนึ่งของเราก็คือเจ้าแลนสล็อต Ultimate แลนสล็อตครับผมว้าวนี่ตอนนี้อยู่ที่เลเวล1 Mark 3ครับผมเลือดอยู่ที่ 470,000 speed พื้นฐาน38ไมล์ โล่อยู่ที่ 1,752,000 ครับผมและมาพร้อมกับทาราแล้วก็รีดิเมอร์ด้วยสำหรับ Ultimate ทาราในเซิร์ฟจริงเนี่ยผม damage อยู่ที่ 8,100 ยิงที่ระยะ350 เมตร reload 4 วินาที และรีดิเมอร์ครับผม damage อยู่ที่ 12,000 ใช่ไหมยิง350 เมตร reload 4 วินาทีเช่นเดียวกันครับผม และยังมีเฮ้ยโดน glider ด้วยว่ะว้านี่ครับผมหลังจากออกจาก phase shift จะ heal เลือดให้เรา 50% มีต้านทานขึ้นมา 20 แต้มครับและหลังออกจาก phase shift ครับผมจะเพิ่ม speed ให้เรา 20% ครับและถ้าเกิดเลือดเราเหลือต่ำกว่า 40% ก็จะได้แต้มต้านทานเพิ่มขึ้นมาอีก 40 แต้มครับผมมันก็ดูโอเคเนอะ และเจ้าคาจิครับผมก็ยังมาพร้อมกับนักบินด้วยนี่เลยและเควินนักบินของเจ้าคาจิครับผมจะทำให้ทุ่นระเบิดของคาจิเนี่ยติด EMP ไปด้วยคราวนี้ก็จะมีทั้ง EMP Slow Down Death Mark แต่ว่าเควินก็ยังไม่ได้ขับแค่คาจิไปขับแอตลาสด้วยจ้า <laughs> แหมดูดีขึ้นมาแล้วนะมีแสงออร่านี่เลยครับผมหลังจากแอตลาสกระโดดจะยิงแรงขึ้น 12% 7 วินาทีครับผมอันนี้เพิ่มเลือดให้ 10% และนี่คือตอนแรกนักบินเก่าใช่ไหมที่เป็นเชฟอ่ะมันจะทำให้ปิดโล่เวลายกขึ้นมาแล้วกระแทกลงไปจะปิดโล่ครับผมแต่ว่าพอเจ้าแอตลาสที่ขับด้วยเควินครับผมยกศัตรูขึ้นมาศัตรูจะติด blind 3 วินาที โอ้โหเฮ้ยอันนี้มันดูโหดร้ายจังวะ ไปครับเพื่อนไปลงสนามแรกใน 11.4 กันดีกว่าว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย เอาลงมาแทนเขาเฉยหูนี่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 จัดไปก่อนเลยครับหูเท่ว่ะเฮ้ยมีแสงแบบทรอนนี่ไงปุ๊บ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เลยนะเอาใหม่เอาใหม่ครับ ไอ้นี่ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับโยนโยนเราเป็นคาจิป้าบเสร็จครับผม อุ้ยเราหายตัวก่อนเราหายตัวก่อนเพื่อมีศัตรูบุย บุยยุบปุ๊บเนี่ยยิ่งกดค้างมันยิ่งแรงขึ้นนะ ไปครับไปครับไปครับไปโยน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 ทิ้งไว้ก่อนโยนทิ้งไว้ก่อนไป จัดไปครับตัวนี้ครับ ทุนระเบิดไปกินนี้ทุนระเบิดนะทุนระเบิดนะ ว้าวแรปเตอร์ครับ ว้าหายตัวจ้าปุ๊กโอ้ โยนไว้ก่อนครับโยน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 เนี่ยคือ โยนไว้แถวตัวเองเนี่ยนะ ไปครับ จัดแรปเตอร์ไปครับ โบะโอ้โห นั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วพุ่งไปครับ ได้ป่ะเข้าหัวป่ะเกือบเกือบเฮ้ย reload เร็วนะดูดิเรียบร้อย assist ครับผม ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ล็อกเป้าไว้ก่อนล็อกเป้าไว้ก่อนจัดไปเลยลูก ฟาบโอ้โห นู่นที่โดนป้อมระเบิดโดนทุ่นระเบิดว่ะเพื่อน ว้า ซึบเฮ้ยเข้าดี จัดไปอีกครับ นี่ไงนี่ไงนี่แหละนีออนคาจิที่ผมแจกอยู่เรียบร้อย rampage ครับผม อุ้ย work ว่ะอุ้ยอุ้ยมีโล่มีโล่มีโล่ นะเราจะจัดการตัวที่ไม่มีโล่ดีกว่าป่ะ แหมมีโล่หมดเลย จัดมาก่อนเลยครับ ปุ๊กโล่หายโล่หายเอาไปอีกเอาไปอีก ฟับโอ้โหแทบหมดครับผม ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย เอาไปเฮ้ยดีว่ะแล้วกันนะ เฮ้ยมีโล่ครับ เฮ้ย <laughs> ซืบเสร็จเลยครับ ขึ้นข้างบนไอ้นี่อะไรเนี่ยปึ๊กลวงเฮ้ยคาจิ <laughs> แต่จริงอาวุธมันโหดไงคือเราแบบอยู่แค่นี้เลยเหรอเสร็จครับเวอร์ว่ะเวลาในหายตัวครับ แล้วเราก็โยนทุ่นระเบิดไปครับปึ๊ด ปึ๊ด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 ไปนี่ไงนี่ไงนี่ไงโดนทุ่นระเบิดป่ะ โดนมาโดนไม่ดองโดนแล้วเรียบร้อย assist ครับผมเฮ้ยดาบว่ะ โอเคเราล็อกเรียบร้อยเจอยันแม่เข้าไปครับสไลด์โลก่อน ปุ๊บเฮ้ยหายตัว เดี๋ยวนี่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 เฮ้ยมัน speed ดีชอบปุ๊บ หายตัวดีครับ <laughs> ไม่ถึงเราหรอก มา เดี๋ยวกันนะเรากลับไปใกล้ๆก่อนครับ โยนป้อมไว้ก่อน แล้วเราก็พุ่งไปเลยเอ้าหายไปแล้วอุ้ยอุ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้2 1ครับไป โดนว่ะโดนว่ะ ปึ๊บ เฮ้ยเข้านิดเดียวไททันแล้วเหรอเออว่ะไปปลายเกมนี้น่าจะเป็นไททันแล้วล่ะ ไม่เป็นไรครับเอาฝั่งนี้ก็ได้เฮ้ยเกินระยะเกินระยะนิดนึงเอาไปหายตัวแล้วครับผมไปละเพ่นแล้ว เฮ้ยโจ๊ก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 คิวเลยดูดิ โอ้โห ปุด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 โยนไหมครับโยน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  <laughs> เก็บไว้เป็นกระตักเลยเฮ้ย เมาเลอร์ครับ เสร็จการเรียบร้อยโดนอะไรเข้าไปเนี่ยเฮ้ยโจ๊ก โอ้โอโอ้โอรอด เอาไปลูกเอาไปเอาป้อมระเบิดไปอ๋ออุ้ยอุ้ยอุ้ย เอากันนะจัดก่อนเลยครับ เรียบร้อยโอ้ยติดแหมมันเร็วเกินไง ไอ้นี่ครับสกายรอสครับ หายตัวก่อน โยนทุ่นไหมครับ พุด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 ไปครับ เน่เน่โยนไปโยนไปครับโยนไปอีกโยนไปอีกเสร็จวู้ โอ้โหเฮ้ย <laughs> คาจิจงเจริญเดี๋ยวก่อนนะนี่ไปเองครับ มีใครอยู่บ้างนี่นี่ตัวนี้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  เราโยน รอดูผลงานครับป้าบหุยหายตัวเราหายตัวจ้าไม่ได้แอมไปหรอกหุยพาสไฟเดอร์ครับ ไอตัวนี้อันตรายนะ ปึ๊ด โอเคครับ ฟาบ2 เมตร2 เมตร บุยโอ้โห <laughs> ดีจังเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราจะต้องยิงใครดีนะอันนี้แล้วกันครับหมิงใช่ไหมเฮ้ยตัวนี้เหรอ เอาไปก่อนเลยครับ ฟูบ โอ้ครึ่งหลอด เอาไปดิหุยหายตัว โอ้โอโอ้โอโอ้โอพุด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 ไปครับยิงไปยิงไปยิงไปว้าโยนไปอีกโยนไปอีก อันนี้ทุนระเบิดทุนระเบิดเราลอยลอยลอยเรียบร้อยทุนระเบิดพี่มันก็แรงก็เปล่า <laughs> จุบอ้าวดีได้เสียได้เสียอุ้ยหายตัว เสียใจด้วยเราก็ไอ้นี่เหรอนี่เหรอ โอเคครับโยนไปก่อนเลยโยนไปก่อนเลยโยนไปก่อนเลย โยนไปครับ ไอ้ตัวนี้ครับ เอาหมิงหมิงหมิง เฮ้ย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  ว้าว หายตัวก่อน เฮ้ยสนุกว่ะลงเซิร์ฟจริงแล้วสนุกว่ะ มา เสร็จป่ะเสร็จป่ะฟืบ ฟาบไม่ทันเลยโถเอ๋ยไอ้นี่ก็ได้ครับเบอร์ซาเลียป่ะตัวเมื่อกี้ป่ะฟืบ ว้าเข้าดี จึบหายตัวดีครับ โอเค ว้าเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเฮ้ยเรายิงมันได้นี่ ใช่ไหม จัดไปครับผมเพราะว่ามันเข้าบนหัวไงฟืบ กระปิดหนึ่งว้าวนี่ speed ดี speed ดีจะแพ้ทางกระสุนหรือเปล่าปุ๊บ หุยอันนี้เข้าเยอะว่ะเฮ้ยเข้านิดเดียวว่ะ ต้านทานเขาเยอะใช่ไหมเนี่ยอึ๊บ ว้าวเฮ้ยไม่ได้การแล้วครับ โอเคไปลุยกันครับ โยน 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 นี่ไงโยนไปเรื่อยโยนไปเรื่อยโยนไปเรื่อยครับ ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด ฟับโหย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีใครอีกไหมดูดูทุ่นระเบิดเราเพียบเลย <laughs> เกลื่อนกลาดอะ แต่ว่าเราอย่าเข้าไปในระยะ150 เมตรนะ ปุดปุดปุดไปครับเอาไปอีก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 นี่โยนไปให้หมดโยนไปให้หมด โดนป่ะโดนป่ะ ซึบว้านี่ไงนี่ไง ทุ่นระเบิดเราก็โยนไปดีครับ ปุด ว้าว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  นี่นี่โยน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 โอ้ยแล้วมันชิงมันชิง มาดิดูดิเฮ้ย จัดไปครับผม ปับเรียบร้อย วู้โอ้โห แวบหายตัว ว้าเนี่ยเหลือ4 นัดเหลือ4 นัดปุดปุด เรียบร้อยจ้ะจบโอ้โห คาจิตัวเดียว เฮ้ยโอ้โห ที่หนึ่งเลย7,000,053 คิวครับผมคาจิน้อยตัวเดียว ไปครับผมเกมต่อไปดีกว่าฮาว่ะ ไปครับผม Ultimate Lancelot กันดีกว่า ไปลุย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  ว้า โอ้โหขอเสาด้วยสิ ไปครับ จะลุยได้เปล่าวะ นะเรารอ skill แป๊บหนึ่งนะ โอเคมีศัตรูมาไหม ไปครับลองดู ว้าวว้าวเฮ้ยเพื่อนเราโดนแล้วโดนแล้ว โอ้โห ทาราน Redeemer ครับ เดี๋ยวนะขอ reload ก่อน reload ก่อนแป๊บนึง โอเค ว้าวเฮ้ย dark เหรอ dark ครับ ต้องโดนดิจ้าโดนดิจ้ายานแม่ลงมาก่อนครับ เฮ้ยมันแอบไปแล้วเฮ้ย รอเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วจะเปลี่ยนเป้าทำไมเราโดนไปดิ โอ้โห reload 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 มา โจ๊กครับ เอาดิก็เอาดิโว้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 หายตัวก่อนครับนี่แหละนี่แหละมาจ้า เสร็จป่ะเรียบร้อยไป วู้ เฮ้ยไททันเหรอ ว้าวว้าวคอนดอร์ครับคอนดอร์คอนดอร์ อ๋ออีกคนนึงอีกคนนึง เสร็จป่ะเสร็จป่ะ นี่ตัวอะไรวะเนี่ย เรียบร้อย assist ครับ ว้าวไหนอีกนะเฮ้ยอยู่ข้างหลังโอ้โหเต็มเลยอยู่ข้างหลังเต็มเลย นั่นไงนั่นไง โอ้ยอย่าดันอย่าดันเฮ้ย โว้บักโจ๊กครับ โอ้โห assist ครับ เนี่ยมัน reload ไม่สัมพันธ์กันว่ะ ระหว่างไอ้อันเนี้ย เอาบักโจก็ต้องเฮ้ยหมีหมีหมีโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยก็ได้อยู่ได้อยู่ดู ของเราหรือเปล่าไม่ใช่เลยโธ่เอ้ย มาดิ จัดไปครับ วาบวาบวาบครับอิมุกิ เฮ้ยบินแล้วว่ะ <laughs> โอ้โอไคสิตครับ เฮ้ยไททันเมาเลอร์โอ้โอโอ้โอ โอ้ my god โอ้ my god ไปแล้วไปแล้วเอานี่ก่อนเลยครับอิมูกิครับไอ้หายตัวตัวแสบเนี่ย เอาดิเมาเลอร์ดิเมาเลอร์ดิอุ้ยหมิง เดี๋ยวก่อน จัดไปครับ โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงเอาดิเอาดิลองดูดิโอ้โห เอาโล่รับก่อนลืม แต่โล่น่าจะแตกมาไม่ทันเลย จ้ารู้แล้วจ้า <laughs> เราเอา ไททันลองนักบินใหม่ลองนักบินใหม่ เวลาบินแล้วเขาจะแบบบรายบราย มามามาเอาโถไม่ทันเลย เฮ้ยนี่คือ <laughs> เราเล่นแค่ด่านละตัวอย่างนี้เหรอ <laughs> โอเคมาดูสกอร์ดีกว่าผมแต่ถือว่าเป็นแลนสล็อตตัวเดียวได้ไหมอ่ะ เฮ้ย10 kill ก็พอได้อยู่นะ ยกแล้วก็บลายนี่ไง ยกยกครับ กระแทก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 เข้าไปโว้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 อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโดดครับ โอ้โหปาบลงมาบลายครับนี่ไง ว้าเอ๊ะข้างหลังเหมือนมีกระทิงไอตัวเมื่อกี้อยู่บลายแล้วครับ แอบก่อนแอบก่อน เอาดิเอาดิ ยกแล้วบลายไงเศษครับ ยกมายกขึ้นมา ยกแล้วบลายครับว้าอย่างดีอย่างดีกระแทกลงไป เฮ้ยหมีแท้งอยู่เหรอใช่เหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมันเด้ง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  เอาเรียบร้อยไปครับ อ๋อไม่ได้แอมพี่หรอกไอ้น้อง ดาบดาบดาบ เฮ้ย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 3 2 1ครับ โอเค เราไปลุยกันดีกว่าครับผม ปึ๊บ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอะโดนดี <laughs> ต้องโดนแล้วต้องโดนแล้วไอ้นี่ครับ เอาไปอีกเรียบร้อยไปลงมาลงมา ว้าวโอ้ยเอ้ยนักบินนี่ก็ดีนะมันบลายเว้ย โอเคโอเคเราภาษาอุ้ยอุ้ยเราก็บลายจากอะไรวะไอ้ตัวเมื่อกี้เหรอ โอเคครับไปครับโดดโดดโดด มาจ้าบลายดิบลายดิ เสร็จครับเสร็จครับว้าวลุกลุกลุก โดดก่อนเลยครับ กระแทกลงมาปึก เสร็จล่วงเอ้ยเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวขอบลายก่อนบลายนี่ไงนี่ไงว้าว สุดเกินว่ะเฮ้ยเพื่อน <laughs> เฮ้ยเคลียร์กระสุนก่อน โว้ เฮ้ยนักบินนี่ดีว่ะ นั่นแหละครับเพื่อนๆหุ่นทั้ง3ตัวอาวุธใหม่อะไรใหม่ก็น่าจะประมาณนี้นะยังไงเพื่อนอย่าลืมนะครับผมในคลิปนี้ผมแจกเจ้านีออนคาจิตัวนี้จำนวน80รางวัลครับผมเพียงเพื่อนๆพิมพ์ในช่องคอมเมนต์นะ DMBL ครับเว้นวรรคตามด้วย ID แล้วก็แพลตฟอร์มเพียงเท่านี้ครับผมเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเจ้านีออนคาจิจำนวน80รางวัลแล้ว นะครับผมอย่าลืมมาลง ID กันเยอะๆและขอต้อนรับเข้าสู่ WarRobots 11.4 อย่างเป็นทางการนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกม อย่าหัวร้อนกันมากล่ะเฮ้ย